เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายปรีชา ทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าสุพรรณบุรี อีกครั้งที่หนึ่ง ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี